สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็อยู่กันในอีเวนต์ rerun ปิดเทอมฤดูร้อนของท่านประธานกรรมการวินัยฮินะนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ของ Summer Gehenna นั่นเอง ในส่วนของ challenge ก็มีทั้งหมด ห้า ด่านด้วยกันนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นด่าน challenge สี่ กับ ห้า นะ ซึ่งของเดิมนั้นก็ยังไม่เคยลงคลิปเลย ก็มารวบยอดในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับ สำหรับด่านแรกนะครับก็ไม่ยากนะ เลเวลแนะนำอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับศัตรูเป็นเกราะเหลืองทั้งหมด แล้วก็ภารกิจท้าทายคือให้เคลียร์ภายใน แปดสิบ วิ สำหรับคนที่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็หายห่วงนะครับ คนที่เลเวลเยอะอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นด่านง่ายๆไปเลย ส่วนผู้เล่นใหม่ตัวสีเหลืองตอบโจทย์นะครับ เอาตัว skill หมู่ให้เยอะที่สุด
早く終わらせて。
ภายในด่านก็ไม่มีอะไรมากก็ขอเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับ
移動する。うん、涼しい。よいしょっと。ただじゃおかないんだから。アイスおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。クリア。次のステージへ。
ด่านที่สองก็มีศัตรูเป็นทั้งเกราะแดงและก็เกราะเหลืองนะครับ แล้วก็ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน แปดสิบ วิเหมือนเดิม แต่เลเวลแนะนำก็อยู่ที่ หกสิบ ก็ยังไม่ยากสำหรับด่านนี้นะครับ
んじゃ、ついてきて。私も移動する。
เหมือนเดิมด่านนี้ก็ขอเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ
待って、行くぞ。支援射撃開始。よし、行くぞ。それなりに大変なことになるかも。サポートだな。次、カムラ。移動する。支援射撃開始。弱点は全部やっつけてしまう。能力サポートだな。カムラ。違反者には罰を。支援射撃先生の口は許さない。所詮この程度か。
สำหรับ challenge ด่านที่สามนะครับ ก็เป็นศัตรูเกราะเหลืองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มีภารกิจให้ทำภายใน แปดสิบ วิ เลเวลแนะนำอยู่ที่ เจ็ดสิบ ถือว่าเริ่มยากขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นแล้ว แล้วก็ด่านนี้จะมีลูกเล่นด้วยนะครับ
んじゃ、ついてきて。
โอเค สำหรับด่านนี้ก็มีลูกเล่นอยู่นิดนึง ตรงที่ว่าตัวบอสมันจะอมตะอยู่ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ
しいカムラ。
ส่วนเรื่องกะเวลาก็สังเกตได้จากช่วงที่บอสปล่อยจรวดลงมานะ จังหวะนี้คือเราสามารถทำ damage ได้แล้วนะครับ
火力支援、逃げても無駄だ。
หลังจากนั้นก็เล็งบอสก่อน แล้วก็พอมีลูกน้องมาก็เคลียร์ลูกน้องไป ก็เป็นอันจบครับ
どうかな。
粛清だ。
委員会からの支給品です。
ありがとね。先生、おかげで楽勝だったよ。
มาถึงด่านที่อัปเดตเข้ามาสักทีนะครับ ก็ Challenge สี่ ศัตรูเป็นสีแดงนะครับ มีบอสตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวลูกน้องที่เป็นหุ่น ก็ด่านนี้ก็มีกิมมิคของด่านอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปอธิบายในด่านนะครับ ภารกิจท้าทายก็ แปดสิบ วิ แล้วก็แนะนำที่เลเวล แปดสิบ
早く終わらせて休むとしよう。
ก็สำหรับด่านนี้นะครับ ตัวบอสกล่องมันหลบค่อนข้างเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นตัวที่แนะนำก็จะเป็นตัวของโนโรกะร่างธรรมดานะครับ แล้วก็มาชิโร่ซัมเมอร์ที่เอามาลดค่าหลบหลีกของบอส ตอนแรกยังไม่ต้องรีบใส่บอสก่อน เพราะฉะนั้นเคลียร์ลูกน้องให้หมด ลูกน้องจะออกมาสาม wave นะครับก็เคลียร์ให้หมด
どんな状況でも逃がしはしない。
เพราะว่าถ้าหากเราเคลียร์หมดแล้ว ตัวบอสจะโดน debuff โดน damage แรงขึ้น
トレー
นะครับ
とはいえ
ก็จังหวะนี้ก็ค่อยโถม damage ไป
容赦はしない。炭酸シャワーいかがですか？
ก็เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อย ส่วนสำหรับคนที่ damage ไม่ถึง
仕方ない。
เมื่อ debuff หายจะออกมาใหม่อีกสาม wave เพราะฉะนั้นคุณอาจจะพลาดภารกิจท้าทายนะครับ แปดสิบ วิ แต่ก็ยังมีโอกาสทำสามดาวได้อยู่นะครับ
言っても聞かないバカには銃弾を食らわせるしかない。
ต่อมาด่านสุดท้ายนะครับ ก็คือด่าน Challenge ห้า เลเวลแนะนำอยู่ที่ แปดสิบ เลยนะครับ เหมือน Challenge สี่ ต่างกันตรงที่รอบนี้เป็นเกราะแดงทั้งหมด แล้วก็เป็นตัวของแก๊งแยงกี้นะ อ่า แล้วก็เคลียร์ด่านภายใน เก้าสิบ วิ ถือว่าใช้เวลาอยู่นะครับ
早く終わらせて休むとしようか。
สำหรับด่านนี้ก็จะเป็นเหมือน damage check นะครับ ก็คือวัดความสามารถการทำ
無駄無駄。
damage ของคุณ ว่าทำได้เร็วแค่ไหนในการปิดบอสตัวนี้
どう
เพราะว่าบอสเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ สามล้านห้า แล้วก็เกราะค่อนข้างหนาเลย ส่วนตัวลูกน้องเราสามารถเคลียร์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากเคลียร์ได้ทุกตัวก็จะ debuff ใส่บอส แล้วก็เมื่อเราเคลียร์หมดปุ๊บจะมีพวกมาเพิ่มด้วยนะครับ ก็ช่วยเร่ง damage ได้อีกนะครับประมาณนี้สำหรับด่านนี้
準備はこれでもう大丈夫。ありがとう。違反者には罰を。支援射撃開始。まあ当たり前の結果だ。
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง ห้า ด่าน ในอีเวนต์ rerun รอบนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะ มีเล่นกิมมิกนิดหน่อยอย่างด่าน สี่ ก็เป็นบอสจะมีค่าหลบเยอะ ส่วนด่าน ห้า ก็เน้น damage check นะครับ ก็คือโถม damage ให้เยอะที่สุดนั่นเอง ประมาณนี้ ส่วนด่าน สาม ก็เป็นของเก่า คนที่เล่นใหม่ก็ถือว่าไม่ได้ยากมาก แค่ใจเย็นนิดนึงนะครับสำหรับด่าน สาม ก็คือรอให้บอสเปิดโอกาสให้เรายิงเข้าเลือดก่อน แล้วค่อยโถม damage เข้าไปประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย